ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ ขอนำเสนอ กล่องสุ่มสุดพิเศษนะครับ ที่ทุกคนจะมีโอกาสได้ครอบครองไอเทมสุดเท่จาก หอคอยธนาคารทาวเวอร์ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นไปพร้อมกันว่า ในกล่อง มันจะมีอะไรให้กับเราบ้างนะครับ เราก็ไปลุ้น กันเลย ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับเราไปลุ้นด้วยกันนะครับกับ กล่องสุ่ม ของรางวัลจากธนาคารทาวเวอร์อ่ะเราก็ไปดูกันเลย เข้าหน้าแคสนะครับแคสออฟ ไปดูอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นกล่องนี้นะครับของไอเทมสุ่ม รางวัลจากหอคอยธนาคารทาวเวอร์ ก็ ขายเพียง สี่วันนะครับ สี่วันเท่านั้น มาดูกันนะครับว่าภายในจะมีอะไรบ้าง ก็ราคากล่องละสามสิบเหรียญ บี ซี ซี ซื้อได้จำนวนหกสิบกล่องเท่านั้น ภายในกล่องก็จะมี ไอเทมจากหอคอยธนาคารนะครับตั้งแต่ เอ่อของเล่น อุปกรณ์สวมใส่หมวกปีก แล้วก็ มีการ์ดด้วยนะ การ์ดจากหอคอยธนาคารทาวเวอร์การ์ดจากบอสนี่นะครับ ก็จะมีการ์ดอยู่สี่ใบอ่าสี่ชั้น บอสสี่ตัวเลยนะครับก็จะมีการ์ดให้แต่มีโอกาส ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เองนะ ในการได้การ์ดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ได้การ์ดส่วน ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสจะได้ปีก เอ่อ Holy Feather นะครับ ที่เอามาใช้ทำปีก Valkyrie Wing ไอ้ ปีกสี่ปีกนะครับอ่า ก็จะมีโอกาสอย่างนี้นะอ่ะ เราก็ไปลุ้นกันว่าหกสิบกล่อง เราจะได้อะไรกันบ้าง หกสิบกล่องก็ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญ อ่ะ เราก็ มาเปิดทีเดียวเลยนะครับหกสิบกล่อง ผมเป็นคนไม่ไม่ชอบเปิดทีละกล่อง อ่ะก็มาดูกันนะหกสิบกล่องนะครับเปิดทีเดียวเลย อ่ะเมื่อกี้ลืมบอกนะเนี่ยมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับ จากวัคจากทานาทอสทาวเวอร์ เปิดทีเดียวหกสิบกล่องเลยนะมาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรกัน เออมาลุ้นมาลุ้น อ่ะก็ออกมาละหกสิบกล่องนะครับ ก็จะมีไอเทมตามนี้ อันนี้ก็จะเป็นไอเทมสวมใส่นะครับ อ่ะได้สัตว์ขี่ด้วย มีโอกาสได้สัตว์ขี่ด้วยฮะ อันนี้ก็อุปกรณ์สวมใส่ทั้งนั้น อันนี้ก็จะเป็นของเล่น อ่ะ เราก็มาเปิดของที่เหลือกัน ว่าจะได้อะไรกันบ้าง ก็ได้ของเล่นมาเพิ่ม โอ้ฝังปีกไม่ได้เลยนะครับก็ประมาณนี้แหละสำหรับ กล่องสุ่ม ไอเทมจาก Thanatos Tower นะครับ ก็รอติดตามกันนะครับว่าจะเข้า sea ไหม ก็รอลุ้นกันนะ สำหรับ ใครที่ลง Thanatos ประจำอยู่แล้วก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ เนื่องจากกว่าจะผ่านแต่ละด่านมันค่อนข้างยากเย็นแล้วมันเอามาขายตลบหลังแบบนี้ก็ เอ่อไม่แฟร์เลยนะ อ่ะ โอเคนะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ มาติดตามกันใหม่ในคราวหน้านะครับว่าจะมีกล่องอะไรเข้ามาอีก สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่ในคราวหน้า